สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยครับสวัสดี เอฟ ซี ในลาบทุกท่านทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็ฝนก็เลิกตกแล้วนะครับผม เอฟ ซี ฝนตกอย่างแรงนะครับผม น้ำยังไหลเลยนะครับผม เอฟ ซี ในลาบทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม คือมีการฝนตกอย่างแรงเลยนะครับผม นี่นะครับผมมืดน้ำมืดฝนนะครับ ตอนนี้ฝนก็เลิกตกแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็แจ้งไปแล้วนะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่ทำมาติดตามคลิปนี้นะครับผมฝนตกอย่างแรงเลยนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับต้นยางพาราก็ได้กินน้ำกินฝนแล้วนะครับ กล้วยก็จะตึงนะครับผมรอบหน้านะครับ เอฟ ซี นี่นะครับฝนตกอย่างแรงนะครับบรรยากาศอยู่ อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยครับที่มาติดตาม คลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับฝากติดตามช่องโจ้สายเลยนะครับขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยครับ คือบรรยากาศฝนตกนะครับผม ฝนตกอย่างแรงนะครับวันนี้นะครับผม ต้นยางก็ได้กินน้ำกินท่าเลยนะครับ เอฟ ซี ใช่เลยนะครับผมดูดูบรรยากาศกันได้เลยนะครับผม มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม น้ำยังไหลเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ ทีนี้หน่อไม้ปลูกเยอะแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ฝนตกอย่างแรงนะครับผม น้ำยังไหลเลยนะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม ฝนตกอย่างแรงเลยครับ เอฟ ซี ฝนตกอย่างแรงเลยนะครับผม นี่นะครับคือบรรยากาศฝนตกอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับคือบรรยากาศกันนะครับผมบรรยากาศเย็นแล้วนะครับ ไม่ร้อนเลยครับวันรอบนี้นะครับผม คือบรรยากาศฝนตกนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่อง โจซ้ายเลยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ อากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม เอฟ ซี ฝนตกอย่างแรงเลยนะครับผม นี่นะครับ ไม่รู้ส่วนใหญ่ก็ทำอะไรนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับผมคือบรรยากาศนะครับ หวายอะพอเลยบ่ หืม หวายอะพอเลยบ่ สองอันก็พอเลยละ ฝนตกนะครับผมนี่นะครับผม ฝนตกอย่างแรงนะครับผม ขากลับเดี๋ยวจะขากลับนะครับผมเดี๋ยวจะลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผม คือปีกับฝนตกแรงนะครับแถวไร่แถวสวนนะครับ เอฟ ซี ปีนี้นะครับผม วันนี้นะครับ ฝนตกอย่างแรงเลยครับผม เอฟ ซี นี่นะครับผมคือบรรยากาศนะครับ รู้สึกอากาศเย็นดีเลยนะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่อง โจซ้ายเลยนะครับ นี่ฝนตกอย่างแรงนะครับกับเขียดลงแน่นอนนะครับคืนนี้นะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ กับช่องโจซ้ายเลยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับที่มาติดตาม คลิปนี้ครับผม ฝนตกอย่างแรงนะครับ เอฟ ซี ตกแรงเลยนะครับผมปีนี้นะครับผม ดูบรรยากาศกันไปได้เลยนะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่ช่องโจ้ซ้ายเลยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ดูบรรยากาศ กันได้เลยนะครับบรรยากาศฝนตกนะครับวันนี้นะครับ ตกอย่างแรงเลยครับผม <coughs> กล้วยก็ได้กินน้ำกินน้ำกินท่าเลยนะครับต้นยางพาราก็เหมือนกันนะครับผม เอฟ ซี รอดตายไปได้เลยนะครับผม เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่ช่องโจ้ซ้ายเลยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ อากาศฝนตกกันนะครับ เอฟ ซี ทางหลังก็คือสวนกล้วยนะครับผม กล้วยกับปิด กล้วยก็ยังไม่ตื่นนะครับปีนี้นะครับกล้วยรีบกล้วยอะไรนะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่ช่อง โจซ้ายเลยครับฝนตกรอบนี้ตื่นแน่นอนนะครับ เอฟ ซี กล้วยได้เอากล้วยลงไปขายอีกแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับรอบหน้านะครับ เอฟ ซี ตัวนี้ก็ตึงแล้วนะครับแต่ตึงแต่กล้วย เป็นกล้วยรีบนะครับปีนี้ กล้วยยำแรงนะครับ เอฟ ซี หวายก็เหลือสองดวงนะครับผม ถอดยอดออกหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี ด้านล่าง ท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ช่องโจ้ซ้ายเลยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ subscribe กดกระดิ่งนะครับผมบรรยากาศฝนตกนะครับวันนี้พ่อพ่อแม่แม่นะครับ เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนนะครับผมคืนนี้นอนสบายแน่นอนครับ เอฟ ซี อากาศไม่ร้อนแล้วครับผมคืนนี้นะครับผมฝนตกนะครับผมฝนตกอย่างแรงเลยครับผมคือบรรยากาศ อยู่มาไล่มาสวนนะครับบรรยากาศฝนตกนะครับ เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับที่มาติดตาม คลิปนี้กันนะครับอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยนะครับอย่าลืมครับไปติดตามคลิปโจ้สายเลยด้วยครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่ช่อง โจ้สายเลยนะครับอย่าลืม เอามาติดตามคลิปนี้นะครับผมฝนตกนะครับ ต้นยางพาราของยางใหญ่ก็ได้กินน้ำกินทานนะครับส่วนยางเล็กก็เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ได้กินน้ำฝนแล้วนะครับผมรอดตายไปนะครับผม อากาศเย็นดีนะครับคืนนี้ ส่วนยายกันนั่งกินมะม่วงอยู่นะครับตอนนี้ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่อง โจซาเหลียงครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมการ ฝนตกนะครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี บรรยากาศเย็นดีเลยนะครับผม ไม่รอเลยนะครับผมนี่นะครับผม ผลหน่อไม้มันจะออกเยอะกว่าเก่านะครับ ปีนี้นะครับผมฝนตกแล้วนะครับ เอฟ ซี หาหน่อไม้นะครับผมหาหน่อไม้หากินนะครับของ ธรรมชาติแถวไร่แถวสวนนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับคือบรรยากาศ ตรงนะครับผมบรรยากาศเย็นดีนะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่กับซังโจ้ซ้ายเลยครับที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผม ที่อยู่กับซังโจ้ซ้ายเลยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ซังโจ้ซ้ายเลยครับที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับคือบรรยากาศ ฝนตกนะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนที่มาอยู่กับซังโจ้ซ้ายเลยครับนี่นะครับ ที่เข้ามานะครับผมอากาศเย็นดีนะครับฝนก็ตกแรงนะครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี ฝนตกอย่างแรงเลยนะครับ ยางต้นยางนะครับมันได้กินน้ำกินท่านะครับผม ต้นกล้วยเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านครับผมปีนี้นะครับผม กล้วยสมบูรณ์แน่นอนครับ เอฟ ซี นี่นะครับคือบรรยากาศฝนตกนะครับผม อูไล่อยู่สวนนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับที่ทำมาอยู่กับคอนโจสายเลยครับที่ทำมาติดตาม คลิปนี้กันนะครับที่ทำมา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยนี่ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับผม <coughs> นี่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผม ตัวนี้สงสัยปีนี้ไม่ได้ เปิดวันแล้วครับผมดูแลมันสักก่อนนะครับ เอฟ ซี ตัวนี้กับต้นนี้นะครับผม กับต้นนั้นนะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านครับผม ก็มาจบคลิปเพียงนี้ครับผมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้โจ้ซาอยู่ด้วยครับขอบคุณพ่อพ่อแม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณครับ